สวัสดีค่ะทุกคน นี่เพิ่งจะกลับมาจากทานหมูกระทะนะคะ เอ่อ ก็ทานไม่หมดค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของลูกสาวนะคะ ลูกสาวอายุครบ สามสิบ ปีค่ะ ก็ไปทานหมูกระทะกัน แล้วก็ทานไม่หมด <laughs> แล้วก็ตามเคยค่ะ เมื่อทานหมูกระทะไม่หมด เราก็จะเอามาฝากลูกๆของเรานะคะ เริ่มจากเพนนีก่อน จริงๆเมื่อกี้ป้อนไปจนจะหมดแล้วนะคะ ได้มาถุงหนึ่งเต็มๆเลย อ้าว เกลเกล เกลเกลก่อนค่ะลูก เกลเกล
Harry, not yours.
โอ้ยน้ำลายไหล
Gail.
เกลเก ล
Abigail, go on.
เกลเกล เกลเกล เออ เอาเกลเกล
You're not Gail, are you?
กระปอม ตามด้วยซันซ่านะคะ ซันซ่าอายุเยอะนะคะ รองจากเพนนีแต่ว่าเราให้ทีหลังเพราะว่าซันซ่ามาอยู่ร่วมบ้านทีหลังนะคะ ก็ต้อง อันนี้แม่ตั้งกฎเอาเองนะ <laughs> แม่ตั้งกฎเอาเอง เพนนีอาวุโสกว่านะคะ ก็ให้ให้สิทธิ์เพนนีก่อน เมื่อก่อนนั้นถ้าหากว่าใครเคยดูนะคะ ซันซ่าให้อาหารกับใครคนอื่นไม่ได้เลย ซันซ่าพุ่งนะคะ พุ่งแย่งเลย ตีค่ะ ต้องตี ต้องทำโทษ เกียวเกียว come here ลูก come here here this way เกียวเกียวนี่ก็กลัวค่ะ เมื่อก่อนนี้เกียวเกียวไม่เป็นนะคะ อาบิเกลไม่เป็นนะ แต่ว่ามันจะมีช่วงที่เรา ก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยนะคะ แม่กับพ่อทะเลาะกันอยู่ในรถบ้าน แล้วพ่อก็ปิดประตูเสียงดังมากโมโหมากนะคะ ทะเลาะกัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะคะ อาบิเกลจะกลัวแบบกลัวขึ้นสมองเลย เราจะเสียงดังไม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิริยาท่าทางหรือเสียง ถ้าถ้าเห็นท่าไม่ดี พ่อแม่จะเริ่มทะเลาะกัน เกลจะมุดเลยค่ะ กลัว โอ้ย กินน่ารักจังเลยทำปากจ๋อๆ เวลาเราไปไหนต่อไหนกลับมานะคะ เราอาจจะสปอยหมาของเราในรูปแบบที่คนอื่นเขาไม่ทำอะนะ เราค่อนข้างจะตามใจหมาเรานะคะ เวลากลับมาจากข้างนอกก็จะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งติดมือกลับมานะคะ มันไม่ใช่หมูทุกครั้งนะคะ เป็นขนม เป็น กล้วยฉาบอะไรเงี้ย กล้วยฉาบก็ชอบนะคะ เป็นพวกขนมพวกกล้วยฉาบ ถ้ามีมาก็ลูกๆก็จะรอกิน เราก็สปอยหมาของเราละค่ะ เรารักเขา ส่วนน้องด่างให้ไปแล้วนะคะ ด่างนี้ให้ไปไปประมาณหนึ่งกำมือ <laughs> เพราะว่าได้มาเยอะมากค่ะ ได้มาเต็มถุงนะคะ ตามคิวค่ะ
Mm.
คนละนิดคนละหน่อยนะ หมดแล้ว หมดแล้วนะคะ
Mm.
หมดแล้วค่ะลูก <laughs> หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วจะกินอะไรจ๊ะ อืม หมดแล้วจะกินอะไร ตอนนี้นะคะจะมีกลิ่น จะมีกลิ่นของตับ ซื้อมาเป็นอาหารเสริมให้แมว เอายังไงต่อ หมดแล้วยังไงต่อ
Mm, not there.
หมดแล้ว
All gone.
ซาซ่าได้เข้ากล้องไหมนะอ๋อ เข้ากล้องอยู่ นะ
All gone now.
หมดแล้ว เอ่อ หลายคนก็อยากจะเห็นนะคะ ถามข่าวคราวว่าน้องหมาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพนีก็จะมา เพนีกับอบิเกลมาจากอังกฤษนะคะ เป็นหมาที่เราเอา เอ่อ ขึ้นเครื่องมาด้วยนะคะ การส่งหมามาจากเมืองนอกเนี่ย เราจะต้องมาถึงเมืองไทยก่อนเพื่อรอรับน้องหมาอยู่ที่นี่นะคะ น้องหมาถึงจะตามมา มันเคี้ยว มันเคี้ยว มันเคี้ยวกระป๋อม มีใครรักกระป๋อมไหม มีใครคิดถึงกระป๋อมไหมครับ หนักมาก กี่กิโลนะ สามสิบหรือสามสิบห้า
สามสิบห้า
สามสิบห้ากิโล เธอเป็นหมาสามสิบห้ากิโล เธอเป็นหมาสามสิบห้ากิโล มันเคี้ยวมัน
Chihuahua.
มันเคี้ยวมัน นึกถึงมันตอนเล็กๆที่มันอยู่ข้างถนนน่ะ มันอยู่ข้างถนนเนี่ย มันถูกทิ้งอยู่ข้างถนนเนี่ย อืม อืม ยังไง อืม รักใครเกินก็ไม่ได้ รักใครเกินก็ไม่ได้ อะไรเหรอ อะไรเหรอ อืม อืม เมื่อก่อนอิจฉากันกัดกัน แย่งแม่แย่งพ่อกัน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็สลายตัวแล้วค่ะ รู้ว่าแม่ไม่มีให้กินแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ การสปอยหมาของเรา ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวโชว์สิ โชว์สิ ขี้ฝุ่นตกที่ขี้ฝุ่นกระจุยกระจาย คันเลยทีนี้ เนี่ยค่ะพื้นห้องก็จะมีแต่ขนหมาอย่างนี้แหละโดยเฉพาะขนไอ้ตัวนี้ ขนไอ้ตัวนี้ ขนไอ้ตัวนี้
Mm.
โอ้ยเอาจนได้ นะจนได้นะ ฉันต้องได้ความรัก
Come on, you come to me again.
คนอื่น จะได้เกินฉันไม่ได้ ใช่ไหม
You come
อย่างนี้แหละค่ะค่ำคืนของเราสองตายายก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ มีแต่หมาต้องการความรัก เอาเอา เอาเอาเอา เอาแล้วค่ะ ค่ำคืนแห่งความวุ่นวายก็จะเริ่มขึ้นแล้ว